เฮ้ย พัดกล่องอะไรอะหรือว่าเป็นกล่องสมบัติอะ
ถ้าเป็นสมบัติก็ดีอะดิ กลัวมันจะเป็นศพเอา
เฮ้ย พูดอะไรแบบนั้นล่ะน่ากลัว เฮ้ย เสียงอะไรอะเหมือนออกมาจากในกล่องเลยอะ ไปดูสิ โอ๊ยไหวไหมเนี่ย
เฮ้ย คนจริงด้วยอ่ะ
โอ๊ย แล้วตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนอ่ะ ฉันอยู่ที่ไหน ฉันอยู่ที่ไหนฉันกลัวฉันกลัว
ป้าใจเย็นก่อนนะครับ คือว่าตอนนี้ไม่มีใครทำอะไรป้าได้แล้วครับป้าปลอดภัยแล้วครับ พวกเราสองคนช่วยป้าไว้ครับ
ฉันปวดหัว ฉันปวดหัว
ป้าคะใจเย็นก่อนนะคะ พัดช่วยพยุงป้าหน่อย
ป้าครับค่อยๆลุกครับ
ป้าคะ ห่มผ้านี่ก่อนนะคะเดี๋ยวไม่สบายอ่ะ
ขอบใจมากนะ ถ้าไม่มีเธอสองคน ฉันแย่แน่ๆเลย ฉันปวดหัว
โอ๊ยแม่จะบ่นอะไรนักหนาฮะแก่แล้วก็แก่เลยเหรอแก่แล้วก็ยังพูดมากอยู่ได้อะ
ไอ้ แม่ขอโทษนะลูก แต่ที่แม่พูดไปแม่ก็เตือนไอซ์ด้วยความหวังดี ไอซ์ควรจะใช้เงินให้มันประหยัดประหยัดหน่อยนะลูก
ทำไมหนูต้องประหยัดด้วยอะคะบ้านเรารวยจะตายแม่ก็ออกจะรวยจะขี้งกทำไมอะ แม่ไม่ต้องพูดแล้วค่ะหนูไม่อยากฟังน่ารำคาญ
ฉันปวดหัวมากเลย
ใจเย็นก่อนค่ะป้าคะ พัดเรียกรถพยาบาลทีเร็ว
ได
โอ๊ย้ ป้าใจเย็นค่ะโอ๊ย พัดเร็วๆสิ
ทับทิมเลยเหรอ เยอะมากเลยอะ ตอนนี้แม่ก็ตายแล้วนี่หว่า งั้นของทั้งหมดนี้ก็เป็นของฉันดิวะ ของฉัน
ไอ้เป็นอะไร
พี่ ฉันเห็นแม่ยังไม่ตายอะพี่ทำไงดีอะ
ไอ้ มันจะเป็นไปได้ยังไงก็ในเมื่อโลงศพของแม่มันลอยไปแล้ว
แล้วถ้าแม่ยังไม่ตายจริงๆอะเราจะทำยังไงอะถ้าตำรวจจับอะพี่
ไอ้ใจเย็นๆก่อน อย่าเพิ่งคิดมากเข้าใจไหม
ฉันว่า ท่าทางหนูไม่ค่อยดีแล้วอะ ฉันเอาเครื่องประดับไปขายดีกว่า
เดี๋ยว ไอ้
เอ๊ะ ทำไม ป้าคุ้นๆกับรถคันนี้จังเลย
คุณป้าพอจำอะไรได้ไหมคะหรือว่า รถคันนี้เป็นรถของลูกสาวคุณป้าคะ
คุณตำรวจครับ คุณตำรวจพอรู้จักชื่อคนขับไหมครับ
ตอนนี้ทางตำรวจเองก็ยังไม่ทราบชื่อคนขับนะครับ มีเพียงรูปที่ตกอยู่ในรถนะครับ
ฉันจำได้แล้ว รูปลูกสาวฉัน เขาเป็นลูกสาวฉันน่ะ
คุณป้า ความทรงจำกลับมาแล้วเหรอคะ งั้นก็แสดงว่าเรากำลังจะจับคนร้ายที่ทำร้ายคุณป้าได้แล้วค่ะ
ลูกสาว
แม่ พี่หนุนช่วยด้วยพี่หนุนแม่ล้มหัวฟาดอะพี่หนุน แม่ ในที่สุด แม่ก็ตายสักทีอะเนาะ งั้นเงินทั้งหมดของแม่เนี่ยพวกเราขอละกัน ปิดเลยพี่
เดี๋ยวที่เหลือเนี่ย พี่จัดการ
จัดไป
ลูกสาวฉันเป็นคนทำ แต่ถึงยังไงอะ ก็รักลูกสาวนะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คนขับเสียชีวิตแล้วครับ
เสียชีวิตแล้ว
ป้า ป้าครับ คุณป้า
ลูกสาวฉันลูกสาวของฉัน
คุณตำรวจครับอะไรเนี่ย แม่ แม่ยังไม่ตายเหรอ
คุณใจร้ายมากนะคะ ที่ทำแบบนี้
<laughs> หวังว่าเราจะไม่ได้เจอกันอีกนะแม่ โชคดีนะ วู้ <laughs> งั้นก็จับไอ้ไปด้วยเลยสิ ไอ้มันเป็นคนวางแผนทั้งหมดอ่ะ
ขนุน ไอ้ตายแล้ว ไอ้ตายแล้วลูก
เกิดอะไรขึ้นอ่ะแม่ เมื่อเช้าไอ้ยังอยู่กับผมอยู่เลยนะ
ไอ้เกิดอุบัติเหตุ ขนุน ลูกทำแบบนี้ทำไม ลูกคิดจะฆ่าแม่ทำไม ทำไมลูกโหดร้ายกับแม่ขนาดนี้
แม่ ผมขอโทษนะครับ ผมผิดไปแล้วอ่ะแม่ แต่แม่อย่าจับผมเลยนะครับ ผมก็เป็นลูกชายแม่เหมือนกันอ่ะ
คุณตำรวจคะ รีบพาตัวออกไปเลยค่ะ
แม่ครับ
คุณป้าคะ ตอนนี้คนที่ทำร้ายคุณป้าเนี่ย ก็โดนจับแล้วนะคะ คุณป้าได้กลับมาอยู่บ้านแล้วนะ
พลอย พัด ป้าขอบใจเธอสองคนมากที่ช่วยชีวิตของป้าเอาไว้ ต่อจากเนี้ย เธอสองคนมาอยู่กับป้าที่บ้านหลังนี้นะ เพื่อป้าจะได้ตอบแทนที่เธอสองคนช่วยชีวิตของป้าไว้ไง นะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ